เฉลยธรรมบัญญัติบทที่11รางวัลสำหรับการเชื่อฟังฉะนั้นท่านจงรักพระยาเวพระเจ้าของท่านจงรักษาพระดำรัสสัง่งกฎเกณฑ์กฎหมายและพระบัญญัติของพระองค์อยู่เสมอท่านทั้งหลายจงตระหนักในวันนี้เถิดเพราะข้าพเจ้าไม่ได้กล่าวกับลูกหลานของพวกท่านผู้ไม่เห็นการตีสอนของพระยาเวพร,เาพระเจ้าของท่านความยิ่งใหญ่ของพระองค์ พระหัต์อันทรงฤทธิ์และพระกรที่เหยียดออกของพระองค์รวมทั้งหมายสําคัญและพระราชกิจของพระองค์ซึ่งพระองค์ทรงกระทําในอียิปต่อฟาโรกษัตริย์อียิปต์และต่อแผ่นดินทั้งสิ้นของท่านและซึ่งพระองค์ทรงทําต่อกองทัพอียิปต่อม้าของเขาและต่อรถรบของเขาเมื่อพระองค์ทรงทําให้น้ําในทะเลแดงท่วมพวกเขาเมื่อเขาไล่ติดตามพวกท่าน และที่พระยาเวทรงทำลายเขาทั้งหลายจนทุกวันนี้และสิ่งที่พระองค์ทรงทำแก่พวกท่านในถิ่นธุรกันดารจนพวกท่านมาถึงสถานที่นี้และสิ่งที่ทรงทำต่อดาทานและอาบีรัมบุตรของเอลีอับบุตรชายของรูเบนคือแผ่นดินได้อ้าปากกลืนพวกเขาเข,าเข้าไปทั้งครัวเรือนเต็นและสิ่งมีชีวิตทุกอย่างที่ติดตามเขาไปท่ามกลางคนอิสราเอลทั้งสิน้น เพราะในตาของท่านทั้งหลายได้เห็นพระราชกิจอันยิ่งใหญ่ทั้งสิ้นของพระยาเวซึ่งพระองค์ทรงกระทํานั้นดังนั้นท่านทั้งหลายจงรักษาพระบัญญัติทั้งสิน้นซึ่งข้าพเจ้าได้บัญชาท่านในวันนี้เพื่อท่านทั้งหลายจะเข้มแข็งและเข้ายึดครองแผ่นดินซึ่งพวกท่านกําลังจะข้ามไปยึดครองนั้นและเพื่อพวกท่านจะมีชีวิตยืนนานในแผ่นดินซึ่งพระยาเวทรงปฏิญาณแก่บรรพบรุษของพวกท่านว่าจะให้แก่พวกเขา และแก่เชื้อสายของเขาเป็นแผ่นดินที่มีน้ำนมและน้ำพึ่งไหลบริบูรณ์เพราะว่าแผ่นดินซึ่งท่านกำลังเข้ายึดครองนั้นไม่เหมือนแผ่นดินอียิปต์ซึ่งพวกท่านได้จากมาในที่นั้นท่านหว่านพืชและเอาเท้ารดน้ำเหมือนเป็นสวนผักแต่แผ่นดินซึ่งพวกท่านจะเข้ายึดครองนั้นเป็นแผ่นดินที่มีเนินเขาและหุบเขาซึ่งมีน้ำฝนจากฟ้ารดอยู่เป็นแผ่นดินซึ่งพระยาเวพระเจ้าของท่านทรงดูแล พระเนตรของพระยาเวพระเจ้าของท่านอยู่เหนือแผ่นดินนั้นเสมอตั้งแต่ต้นปีจนถึงสิ้นปีถ้าท่านจะตั้งใจเชื่อฟังตามบัญญัติของข้าพเจ้าซึ่งข้าพเจ้าบัญชาท่านไว้ในวันนี้ให้รักพระยาเวพระเจ้าของท่านทั้งหลายและพระนิบัติพระองค์ด้วยสุดจิตสุดใจของท่านเราจะให้ฝนตกบนแผ่นดินของพวกเจ้าตามฤดูการคือฝนต้นฤดูและฝนชุกปลายฤดู เพื่อเจ้าจะได้เก็บข้าวเล่าอางุ่นใหม่และน้ำมันของเจ้าและเราจะให้หญ้าในทุ่งสำหรับฝูงสัตว์ของเจ้าและเจ้าจะได้รับประทานจนอิ่มจงระวังตัวอย่าให้จิตใจของท่านทั้งหลายลุ่มหลงและหันเหไปปรนิบัตินมัสการพระอื่นๆและพระยาเวจึงกริ้วพวกท่านทรงปิดฟ้าสวรรค์ไม่ให้ฝนตกและแผ่นดินก็ไม่งอกพืชผล ด้ท่านทั้งหลายจะพินาศจากแผ่นดินดีซึ่งพระยาเวประทานแก่ท่านนั้นอย่างรวดเร็วจงเอาถ้อยคําเหล่านี้ผูกไว้ที่มือของท่านเป็นหมายสําคัญและคาดไว้ที่หน้าผาของท่านเป็นสัญลักษณ์และพวกท่านจงสอนถ้อยคําเหล่านี้แก่บุตรหลานของท่านจงพูดถึงถ้อยคําเหล่านี้เมื่อท่านอยู่ในบ้านและเมื่อท่านเดินอยู่ตามทางเมื่อท่านนอนลงหรือลุกขึ้นท่านจงเขียนคําเหล่านี้ไว้ที่เสาประตูบ้าน และที่ประตูของท่านเพื่ออายุของพวกท่านและอายุของบุตรหลานของท่านจะได้ยืนนานบนแผ่นดินซึ่งพระยาเวทรงปฏิญาณที่จะประทานแก่บรรพบุรุษของท่านตราบเท่าที่ฟ้าสวรรค์อยู่เหนือโลกเพราะถ้าพวกท่านระวังที่จะทําตามพระบัญญัติทั้งปวงซึ่งข้าพเจ้าได้บัญชาท่านคือรักพระยาเวพระเจ้าของท่านดําเนินในทางทั้งสิ้นของพระองค์และติดสนิทกับพระองค์แล้วพระยาเว จะทรงขับไล่ประชาชาติทั้งสิ้นเหล่านี้ให้ออกไปพ้นหน้าท่านทั้งหลายแล้วท่านจะเข้ายึดครองแผ่นดินของประชาชาติที่ใหญ่กว่าและมีกำลังมากกว่าท่านทุกที่ที่ฝ่าเท้าของพวกท่านเหยียบลงจะเป็นของท่านอาณาเขตของท่านจะเริ่มจากถิ่นทุรกันดารไปจนถึงเลบานอนและจากแม่น้ำคือแม่น้ำยูเฟรติสไปจนถึงทะเลตะวันตกจะไม่มีใครสามารถยืนหยัดต่อสู้พวกท่านได้พระยาเวพระเจ้าของท่าน จะทรงทำให้พวกท่านเป็นที่เกรงขามและตกใจกลัวของแผ่นดินที่ท่านจะเหยียบย่ำไปตามที่ทรงสัญญาไว้กับท่านดูสิวันนี้ข้าพเจ้าได้นำคำอวยพรและคำสาปแช่งมาไว้ตรงหน้าท่านทั้งหลายเป็นคำอวยพรถ้าพวกท่านเชื่อฟังพระบัญญัติของพระยาเวพระเจ้าของท่านซึ่งข้าพเจ้าบัญชาท่านในวันนี้เป็นคำสาปแช่งถ้าท่านไม่เชื่อฟังพระบัญญัติของพระยาเวพระเจ้าของท่าน แต่หันเหไปจากทางซึ่งข้าพเจ้าได้บัญชาท่านในวันนี้ไปติดตามพระอื่นซึ่งท่านไม่รู้จักและเมื่อพระยาเวพระเจ้าของท่านทรงนำท่านเข้าไปในแผ่นดินซึ่งท่านจะเข้ายึดครองนั้นท่านจงตั้งคำอวยพรไว้บนภูเขาเกริซิมและตั้งคำสาปแช่งไว้บนภูเขาเอบานภูเขาเหล่านี้อยู่ฝากแม่น้ำจอแดนข้างโน้นไปทางทิศตะวันตกในแผ่นดินคนคณาอัน ผู้อาศัยอยู่ในที่ราบตรงหน้ากิลการข้างหมู่ต้นโอกที่โมเรไม่ใช่หรือเพราะพวกท่านจะต้องข้ามแม่น้ำจอแดนไปยึดครองแผ่นดินซึ่งพระยาเวพระเจ้าของท่านประทานแก่ท่านและเมื่อท่านยึดครองและอาศัยอยู่ในแผ่นดินนั้นท่านจงระวังที่จะทำตามกฎเกณฑ์และกฎหมายทั้งสิน้นซึ่งข้าพเจ้าตั้งไว้ต่อหน้าท่านทั้งหลายในวันนี้